แห่มาลัยข้าวตอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะเปิ้นจัดอยู่ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรอยากเชิญชวนมาชมมาเที่ยวมาแชะนะคะแล้วก็มาร่วมชมขบวนแห่มาลัยข้าวตอกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหนึ่งเดียวในโลก แต่งานที่เฮาเว้าอยู่นี่ตอนนี้สิยิ่งใหญ่ปานใดรายละเอียดสิเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาไปร่วมพูดคุยกับนายอำเภอมหาชนะชัยนะคะนายอำเภอวรเทพทองน้อยตอนนี้เพิ่นอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณวิรัตและคุณวาลีครับสวัสดีไปยังผู้ชมผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
อืม
ค่ะท่านนายอำเภอคะงานมาลัยข้าวตอกปีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมที่รอติดตามชมบอกว่าแต่ละปีที่ไปนี่ประทับใจมากๆเลยแล้วปีนี้รายละเอียดของงานเป็นยังไงบ้างคะท่านนายอำเภอคะ
อืม
ครับผมคือ <coughs> ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของอำเภอมหาชนะชัยซึ่งพี่น้องชาวชุมชนฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาทุกปีนะครับทุกๆปีก็จะมีการนำข้าวตอกมาร้อยเป็นมาลัยนะครับแล้วก็มีการไปถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชานะครับคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปีซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ปีนี้ก็ทางอำเภอร่วมกับทางเทศบาลแล้วก็ชุมชนฟ้าหยาดก็ตั้งใจที่จะทำให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีครับก็มีการประดิษฐ์ประดอยมาลัยนะครับที่มีรูปแบบที่สวยงามนะครับซึ่งจะประดิษฐ์ทุกๆปีนะครับทำทุกๆปีเพื่อที่จะนำเข้าไปประกวดด้วยนะครับซึ่งในงานเราจัดในระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็มีการมีขบวนมาลัยข้าวตอกนะครับแห่มาลัยข้าวตอกเข้าสู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็มีสำหรับมาลัยข้าวตอกก็จะมีการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับซึ่งปีนี้นะครับทางชุมชนร่วมกับทางเทศบาลตำบลฟ้าหยาดแล้วก็ทางอำเภอมหาชนะชัยนะครับก็มีความจัดจัดรูปแบบที่ยิ่งใหญ่นะครับมีขบวนรถแห่นะครับมาลัยข้าวตอกเนี่ยมากกว่ายี่สิบห้าขบวนนะครับแล้วก็มีมาลัยข้าวตอกมากกว่าสามสิบพวงครับก็ปีนี้ก็ตั้งใจนะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ท่านนายอำเภอคะพอฟังงี้คือยิ่งใหญ่มากจริงๆ ซึ่งงานแต่ละปีเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นภายในงาน ปีนี้อะไรที่เป็นไฮไลท์สำคัญรวมถึงสินค้าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะท่าน
ครับก็ในส่วนของไฮไลท์ ที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็มีขบวนนอกจากขบวนแห่มาลัยข้าวตอกที่มี มาลัยความสูงไม่น้อยกว่า สามจุดห้า เมตรนะครับ เพื่อชิงถ้วยพระราชทานมากกว่า ยี่สิบห้า ขบวนแล้วนะครับ ก็มีการประกวดที่ละธิดามาลัยข้าวตอกนะครับ แล้วก็ มีการชมแสดงแสงสีเสียง ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ในชื่อว่าออนซอนมหาชนะชัยสะออนมาลัยข้าวตอก ซึ่งเป็นหนึ่งเดียว ของโลกครับ เป็นประเพณีหนึ่งเดียวของโลกนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของการร้องเพลง การประกวดร้องเพลง การประกวด อาหารพื้นบ้านครับ โดยเฉพาะในเรื่องของลาบยโสธรนะครับซึ่งซึ่ง
อืม
อืมค่ะ
เป็น ซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับของ จังหวัดยโสธรของเรานะครับ
ค่ะ
ก็นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของ สินค้าโอท็อปนะครับ ก็จะมี ของที่ระลึกมาลัยข้าวตอกจิ๋วผ้าไหมกระเป๋า
อืม
ผ้าแปรรูปนะครับ จากผ้าไหมหรือผ้าขาวม้า พวกอาหารก็มีครับ
ค่ะ
มีพวก อั่วกบ แล้วก็ลาบปลาน้ำชีนะครับ สินค้าโอท็อปก็จะมีนอกจากของอำเภอเราแล้วก็จะมีทางหมอนขิดบ้านสีฐานนะครับอำเภอป่าติ้วมาร่วมด้วย
อืม
แล้วก็มีสินค้าจากสานตะกร้ากล่องข้าวกระเช้าของที่ระลึก และก็ที่สำคัญอาหารปลาส้มของยโสธรนะครับ แล้วก็มาเที่ยวที่มหาชนะชัยนะครับ ก็มีในส่วนของ ท่านสามารถที่จะไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกวัดหอกล่องนะครับ แล้วก็มีในส่วนของวัดพระพุทธบาทยโสธรนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่นั่นก็จะมีในส่วนของ พระพุทธรูปหยกขาวขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของรอยพระพุทธบาท ซึ่งชาวพุทธศาสนิกชนก็ใช้สักการะบูชาเพื่อระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ค่ะฟังงานที่ท่านนายอำเภอบอกมาตลอด ห้า วันก็มีไฮไลท์และก็กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวฟังแล้วต้องอยากมาแน่นอนนะคะท่านนายอำเภอคะถ้าสมมตินักท่องเที่ยวฟังอยู่ตอนนี้รวมถึงประชาชนที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้เรื่องของการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวคือมายโสธรแล้วอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกคือไปที่เดียวไม่ได้ต้องไปหลายๆจุดหลายๆพื้นที่การเตรียมรับนักท่องเที่ยวตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับสำหรับความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ในด้านการบริการเนี่ยเรามีโรงแรมแล้วก็โฮมสเตย์ในพื้นที่
อืมค่ะ
ที่สามารถรองรับและบริการที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวมากกว่า สี่สิบ แห่งครับ แล้วก็ หรือประมาณ สองร้อย ห้องพักในพื้นที่อำเภอนะครับ แล้วก็มีพื้นที่อำเภอใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ
ส่วนร้านอาหารที่ตั้งในพื้นที่ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งร้อยคนนะครับมีจำนวนสิบแห่งแล้วก็ในส่วนของร้านอาหารขนาดเล็กหรือร้านอาหารที่จำหน่ายภายในพื้นที่บริเวณงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้านะครับส่วนความปลอดภัยครับในส่วนของอำเภอร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับฝ่ายปกครองนะครับที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับดูแล มิจฉาชีพต่างๆที่จะมาแฝงตัวในงานนะครับเรามีเจ้าหน้าที่จากตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรมหาชนะชัยแล้วก็บึงแกเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับต่อวันแล้วก็มีในส่วนของเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นนะครับชุดอปพลนะครับเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวและช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยรวมถึงในเรื่องของการจราจรนะครับสถานที่ราชการภายในพื้นที่อำเภอเนี่ยบริการจอดรถนะครับฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวชมงานของเราในในปีนี้ครับ
ค่ะ
พอฟังอย่างนี้แล้วคือความอุ่นใจค่ะความพร้อมไม่ว่าจะเป็นที่พักต่างๆเนาะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านนายอำเภอฝากเชิญชวนสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะว่างานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่จังหวัดยโสธรของเราหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยฝากเชิญชวนเขาไปเที่ยวกันหน่อยค่ะ
อุ่นใจเนาะ ค่ะ
ครับผม สำหรับ ในส่วนของงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของ ชุมชนบ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวนะครับมา ชิมอาหารนะครับอาหารพื้นบ้านนะครับอาหารต่างๆที่มีในบริเวณงานนะครับมาชมชมมาลัยข้าวตอกนะครับความวิจิตรงดงามนะครับกว่าจะมาเป็นมาลัยข้าวตอกในรูปแบบต่างๆเนี่ย ก็บ่งบอกถึงความรักความสามัคคีความเพียรพยายามของคนที่บ้านฟ้าหยาดนะครับกว่าจะประดิษฐ์ประดอยออกมาเป็นมาลัยข้าวตอกให้มีความสวยสดงดงามนะครับซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สองสองถึงสามเดือนนะครับกว่าจะประประดิษฐ์เป็นมาลัยข้าวตอกออกมามีความสวยสดงดงามแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับมาเช็คอินที่มหาชนะชัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบริการเรื่องสถานที่เรื่องการอำนวยความสะดวกนะครับทาง อำเภอร่วมกับทาง เทศบาลตำบลนะครับแล้วก็ชุมชน ชาวบ้านฟ้าหยาดตำบลฟ้าหยาดนะครับก็เตรียมความพร้อมให้บริการนะครับแล้วก็ ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเรายินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมมาที่มหาชนะชัยครับมีความสุขครับท่านจะได้รับ การรอยยิ้มนะครับกลับไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายอำเภอมหาชนะชัย ท่านนายอำเภอวรเทพทองน้อยมากๆนะคะ ที่มาร่วม พี อาร์ ประชาสัมพันธ์งานหนึ่งเดียวในโลกจริงๆขอบพระคุณนะคะ
ถูกต้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ